ในทุกๆวันที่บริเวณสี่แยกไฟแดงอินโดจีน เส้นทางหลวงหมายเลข สิบสอง พื้นที่ตำบลน้ำชุน อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวภูทับเบิก เขาค้อและน้ำหนาว ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมา ถ้าเจอไฟเลี้ยวคงต้องเหลียวมอง แต่ถ้ารถติดไฟแดงก็อดจะเปิดกระจกมองไม่ได้ เมื่อเห็นพรีเดเตอร์ สองสาม ตัว มาเต้นโยกย้ายส่ายเอวตามจังหวะเพลงสร้างสีสันอย่างสนุกสนานซึ่งพรีเดเตอร์เหล่านั้นไม่ได้มาเต้นอย่างเดียวค่ะ แต่ถือตะกร้าขายกล้วยทอดมาด้วย นั่นคือนายคเนนิชกุลกัลยาภาอายุ สี่สิบ ปี หัวหน้าพรีเดเตอร์ เผยความเป็นมาว่า พื้นเพตนเองเป็นคนเพชรบูรณ์ ครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยอะไร เมื่อเรียนจบม หก ก็ประกอบอาชีพเป็นพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ต ด้วยความที่ชอบการเต้นและร้องเพลง ต่อมาจึงได้ไปสมัครเป็นแดนเซอร์ในคลับที่พัทยา ทำงานอยู่พักใหญ่ ได้รับการสนับสนุนให้ขึ้นเป็นนักร้องเมื่ออายุได้ ยี่สิบสี่ ปี ได้รับคัดเลือกจากเอเจนซี่ ให้เป็นนักร้องประจำตามผับที่ประเทศสิงคโปร์ คเนเล่าถึงจุดหักเหของชีวิต พอช่วงระบาดโควิดทั่วโลก อาชีพคนกลางคืนในสถานบันเทิง ผับ บาร์ ได้รับผลกระทบอย่างหนัก เพราะถูกสั่งปิดทันที รายได้ก็ไม่มี โชคดีที่ยังมีบ้านให้พัก อาหารฟรี ไม่ลำบากมากนัก แต่เงินที่มีเก็บไว้ต้องดึงออกมาใช้จนร่อยหรอตลอดเวลาที่ถูกกักตัว แปด เดือนไม่ได้ทำงาน ตนเองคิดว่าชีวิตนี้จะไปต่ออย่างไร ในเมื่ออาชีพนักร้องนักเต้น พอเกิดปัญหาได้รับผลกระทบหนัก และอายุเริ่มมากขึ้น มีความคิดที่อยากจะเป็นนายตัวเองบ้าง กระทั่งได้กลับมาบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเงินติดตัวอยู่ เก้าพัน บาท และได้เห็นสูตรกล้วยทอดโมเลน จากเชฟคนดังใน Youtube จึงนำมาลองทำที่ผ่านมาหลายคนถ่ายรูปนำพรีเดเตอร์ขายกล้วยทอดไปลงโซเชียล ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ชีวิตดีขึ้น มีงานอีเวนต์ต่างๆเข้ามา ตั้งแต่งานวัดยันเปิดร้านใหม่ ตนเองเผยว่ารู้สึกภูมิใจที่สุด เมื่อสิ่งที่ทุ่มเทลงมือทำไปสำเร็จผล และประชาชนชื่นชอบ ทำให้มีกำลังใจขึ้นมาก ขณะเดียวกันประชาชนที่ชื่นชอบกลยุทธ์การขายของ พรีเดเตอร์ ก็อดห่วงไม่ได้ เมื่อมีนักท่องเที่ยวรายหนึ่งมาจากจังหวัดสุโขทัย กำลังมุ่งหน้าไปเที่ยวอำเภอน้ำหนาวที่จอดรถติดไฟแดง และโบกมือเรียกซื้อกล้วยทอด และใช้มือถือถ่ายคลิปเป็นที่ระลึก ซึ่งจังหวะนั้นมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง วิ่งมาด้วยความเร็ว ทั้งที่ใกล้สี่แยกไฟแดง แต่กลับไม่ชะลอรถ ทำให้ชนเข้ากับพรีเดเตอร์หนึ่งในสามคน ที่กำลังขายของอยู่อย่างจัง จนร่างกระเด็นลงไปกับฟุตบาทตะกร้ากล้วยทอดกระจายไปพร้อมกับคนขี่รถจักรยานยนต์ แต่โชคดีที่ยังไม่มีใครเป็นอะไรมากนัก หลังจากนั้นได้มีการโพสต์คลิปเรื่องดังกล่าวในโซเชียลด้วยความเป็นห่วง และเป็นอุทาหรณ์เตือนสติคนที่ขับขี่รถ ควรชะลอความเร็วทุกครั้ง เมื่อใกล้ถึงทางแยก เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และผู้ร่วมทางที่ใช้รถใช้ถนน